ต้มถั่วลูกไก่อีกหนึ่งวันนะคะ เดี๋ยวจะทำ อาหารด้วยถั่วลูกไก่ค่ะ อันนี้แกงถั่วค่ะ อันนี้เราใช้น้ำเปล่าแทนนะคะ อันนี้พริกแกงตำเองค่ะ พร้อมปรุงใส่ไป ผัดพริกแกง สักแป๊บหนึ่งค่ะ นี่ใช้เตาถ่านค่ะ หอม ทำกับข้าวกับเตาถ่านหอม นี่ถั่วลูกไก่ค่ะ ที่ต้มแล้ว เอาไปคลุกกับพริกแกงค่ะ กลิ่นหอมของพริกแกงแล้วค่ะ มะเขือพวง มะเขือพวงนี่มีประโยชน์ ต่อลำไส้มากเลย ทั้งถั่วทั้งมะเขือพวงนะคะ ใครที่ท้องผูกอยู่นะคะ ให้กินถั่วนะคะ นี่ถั่วลูกไก่มีประโยชน์มากเลยค่ะ นี่เกลือดำค่ะ ใส่เกลือดำนิดนึง ผงพัสลาเนี่ยช่วยขับลมในท้องนะคะ กินแล้วเหมือนมันไม่ดีต่อลำไส้ก็เลยเปลี่ยนแบบกินแบบนี้ค่ะ พริกแกงที่ตำเองก็มีสมุนไพรล้วนๆค่ะ เสร็จแล้วเติมกะทิ น้ำไม่กินน้ำมันพืชนะคะ แต่ว่ากะทิไม่น่ากลัวเท่าน้ำมันพืช ไม่น่ากลัวเท่ากับอาหารที่สำเร็จรูปนะคะ กะทิเนี่ย ใครที่กลัวกะทิอยู่ไปหาข้อมูลดูนะคะ ว่ากะทิเนี่ยไม่น่ากลัวเลยจากเนื้อมะพร้าว น่ากินมากค่ะ แทนเนื้อสัตว์ค่ะ ใครที่ท้องผูกอยู่นะคะ ทานเลยค่ะ ถั่วเนี่ย ทานถั่วแบบไหนก็ได้นะคะ ทำให้ลำไส้เรา ขับเคลื่อนได้ดีนะคะ การระบบขับถ่ายอะไรดีมากนะ มีประโยชน์ค่ะ ปลอดสารพิษ เนี่ย แค่นี้เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะ ตักใส่จาน ดีนะคะ การขับถ่ายก็จะดีขึ้นนะคะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ